ก็อย่างที่บอกกันเลยค่ะว่าตอนนี้นะคะเกาะสมุยแล้วก็ประเทศไทยของเรานะคะสร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกเลยในช่วงที่โควิด สิบเก้า พันนี้นะคะเกาะสมุยค่ะก็มีชื่อเสียงดังไปทั่วโลกค่ะเมื่อครอบครัวนักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเศสนี่แหละค่ะเขาประทับใจในช่วงกักตัวโควิด สิบเก้า บนบนพื้นที่ของเกาะสมุยค่ะ จากกรณีที่สื่อของประเทศฝรั่งเศสค่ะได้นำเสนอข่าวครอบครัวของนายดูเวนัวชาวแคว้นโรนประเทศฝรั่งเศสนะคะที่ได้เดินทางมาเที่ยวในประเทศไทยโดยเขาก็ได้เลือกพื้นที่เกาะสมุยนี่แหละค่ะเป็นสถานที่พักผ่อนนะคะแล้วก็ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า เนี่ยเขาก็ต้องกักตัวแล้วก็กักตัวอยู่บนพื้นที่ที่เขาเลือกมาพักนี่แหละค่ะก็คือเกาะสมุยโดยนายดูเวนัวแล้วก็ครอบครัวนี่แหละค่ะก็ได้เลือกประเทศไทยซึ่งเห็นว่ามีความพร้อมด้านสาธารณสุขซึ่งครอบครัวก็ได้เลือกที่พักโรงแรมอัมตาปุระนะคะที่ตั้งอยู่บนหาดละไมตำบลระแมดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นเวลาสองเดือนด้วยกันแล้วก็ได้มีการชื่นชมทางโรงแรมที่พักแหละค่ะที่ได้คิดราคาพิเศษในช่วงโควิด สิบเก้า พันนี้แล้วก็พนักงานโรงแรมเองเนี่ยก็มีน้ำใจที่จะดูแลครอบครัวของตนเองนะคะทำให้ช่วงกักตัวโควิด สิบเก้า ตอนนี้นี่แหละก็มีความประทับใจแล้วก็มีความสุขอย่างมากที่ได้เลือกมาพักบนเกาะมุยนะคะเรื่องนี้ค่ะก็ได้สร้างชื่อเสียงแล้วก็ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวให้กับเกาะสมุยแล้วก็ประเทศไทยเป็นอย่างมากเลยค่ะ
ครับนายพิรมเอียดจะเริ่มกับผู้จัดการทั่วไปได้นำสื่อมวลชนไปยังห้องพักริมทะเลหมายเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับเพื่อเป็นซึ่งเป็นห้องพักขนาดใหญ่ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบเลยและที่ครอบครัวของดูวัวนัวนี่แหละครับได้เข้าพักอาศัยมีคอมพิวเตอร์ให้รู้ไว้ทำการบ้านกันผู้จัดการทั่วไปแกบอกว่านายดูเวอร์นัวนี่แหละครับครอบครัวก็ได้เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมมา ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาก็เดินทางไปเที่ยวเกาะอันเกาะเต่าโดยครอบครัวได้เข้ามาพักที่โรงแรมอัมกราปุระเนี่ยตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคมแล้วเข้าพักสองเดือนนะทางโรงแรมก็ได้ช่วย นักท่องเที่ยวนะครับคิดราคาที่พักเนี่ย ต่อคืนนะครับนะเปลี่ยนค่ารายรายเดือนรายวันเนี่ยเป็นรายรายเดือนนะครับเพื่อจะลดราคาให้นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังได้พบกับนายแกรนเลอร์กรีและก็นางแกรนเลอร์นาดีนสามีภรรยาชาวฝรั่งเศสที่พักในโรงแรมนะครับโดยกำหนดพักสามเดือนเหมือนกันก็ได้กล่าวว่าประทับใจในการบริการของโรงแรมแห่งนี้เพราะมาประทับใจก็ประทับใจนะแต่ดีกลับก็ไม่มีเครื่องบินรับรับฝรั่งเศสนะครับ
ค่ะ ไม่มีเที่ยวบินรอบประเทศ ค่ะ อืม
ซึ่งการเข้าพักโรงแรมก็มีความสุขเป็นอย่างมากอย่างดีนะพนักงานทุกคนประทับใจอย่างมากนะครับจากการชื่นชมของนักท่องเที่ยวดังกล่าวทำให้ภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวของเกาะสมุยนะครับรวมถึงประเทศไทยดีขึ้นในมุมมองนักท่องเที่ยวปัจจุบันนักท่องเที่ยวที่ติดค้างก็ไม่สามารถเดินทางได้และก็พักภายในโรงแรมนั้นนะครับเองนี่จำนวนเจ็ดห้องประกอบไปด้วยนักท่องเที่ยวฝรั่งเศสสองห้องจีนสามห้องแล้วก็อเมริกาหนึ่งห้องแล้วก็นักท่องเที่ยวอังกฤษหนึ่งห้องครับ